ครับโอ้ยบ่าวหยองของเราเพิ่งมาถึงสระครับ มาถึงเลยก็หลบตรงไอ้
ก่อนพี่ก่อนก่อนลงก็ได้นะครับ
บ่าวหยองครับโดดเลยครับเปลี่ยนแปลงร่างเลยครับเฮ้ย ครับผมพี่น้องบ้านเฮาครับมาหาไอ้ว่านแหในกันเด้อพี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮาครับผม หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านๆครับ มีสากับให้ว่านกับมาวานเลยครับพี่น้อง
ตัวนี้แหละผมจะจองมันนี่ตัวนี้มันตอดผมตัวนี้เลยนี่
ตอนนั้นบอกมันตอด
นี่แหละ
มันจำได้ไงทีนี้
เออ
พี่อย่าอย่าเพิ่งมาพี่ต้องตบหูไว้ก่อน
ครับมามามาซอยวานนะพี่น้องพอดีไอ้สะ มันวานบ่ทั่วถึงครับผมสามันใหญ่แห้งครับ วานแหลงไปสามดางกับบ่เต็มสาครับผมมันต้องสิบดางครับ
มาขุดปูขุดอะไรด้วยก็
ครับผมผมบ่ฮู้ว่าว่าเบาหยองเสร็จยังไงครับนี่มื้อนี้
ดักปู
อยากปู
สงสัยสิมามีสูตรดักปูครับผมเพราะว่าจะไรแหละทางซ่าเฮานี่ครับพี่น้องบ้านเฮา นี่ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งครับผม กับการใน แบบสูตรเก่าครับผม สูตรโบราณเฮาเบาหยองว่า แต่ก่อนสิ ใส่ไอ้เตาหลุม อันนี้เป็นเตาหลุมแล้วเบาหยองเนาะ
ครับผม
เตาหลุมครับสีหุงเขาก็ว่าสีไอ้ต้มปลาครับเบาหยอง
เขาหัวเขา
เขาบ่ต้องหุงครับต้มปลาอย่างเดียวครับ
เออหมูแดงก็มึงหมูแดงก็เสีย
ครับผมเตรียมตัวเด้อพี่น้องเอ้ยเตรียมตัวล้างท้องล้างหยังไว้เด้อมากินต้มปลาคออย่างนี้กัน
ล้างของเลย
อย่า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 เสียไว้แอลกอฮอล์ล้างนะครับ โอ้ยเอาสไลด์อย่าเอาสไลด์สไลด์สไลด์ยะล้างครับผมแอลกอฮอล์ล้างได้อยู่
จัง
ครับ บ่าวยองเฮาดังไฟ ติดแล้วครับผม พอพอพอหาเมียให้อยู่ครับว่าสิหาเมียให้มืออื่นเลยนี่แหละหรือมือแรงนี่แหละครับ
เอามือเลย
ครับ <laughs> เอามืออื่น มือแรงเมานะ
หาให้นั่นไปเด้อ
ครับผมมากินต้มปลาสะในกันนะครับพี่น้องโอ้ยเบาแห้งเอาหายน้ำนะ ได้ยินเสียงสอดๆแววๆมา
จะหาเมียเราหาน้ำเนี่ย
เด้อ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 
ผมไปเด้อ
ฮะอุทยาน
จะด้วย
ยังอีกยังอีก
สิว่าเพราะว่าหน่อย
เออสิว่าเพราะว่าอยู่ อุทยานยังอีก
ยัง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  ยังไม่โดน
ดูไปสามตัวแล้วเด้อ
ยังไม่โดน
วันนี้ไอ้บ่าวหยองเขาก็มาเป็นพ่อครัวครับผม บ่าวเฮงกับลงสาเนาะบ่าวหยองเนาะ
ครับ นั่นแหละตัว
อันนี้เทีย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 สูตรได้นี่บ่าวหยองเฮา ต้มปลาคอบ่
ผมประคอมัน
โอ้ยตำพริกหอมกระเทียมเนาะ
ครับผม
พริกหอมกระเทียมไอ้ต้องตำใส่ครกกันเนาะ
ครับผมต้องใส่คุกครับ
อ๋อถ้าบ่ใส่ครกนี่มันตำบ่แหลกกันวะ
ถ้าใส่ปากเลยมันบ่แซ่บ
บ่โอ้ใส่ปากเลยบ่แซ่บว่าซั่นบ่าวหยองว่า นี่บ่าวเฮงกัน เป่าไฟอยู่ครับผม
เอากระเทียมมันหอม
มาเด้อครับพี่น้องเอ้ยมามวนมาอันนี้ในกัน หายากครับผมเป็นชีวิตที่หาใหม่ครับผม เป็นชีวิตที่หาไม่ครับผม
ไม่ไม่
คือคือไปหาไม้
ไม่ไม่
หาไม่เจอเพราะผมมาอยู่ทุ่งนา <laughs> ผมมาอยู่ในสระพอดีผมปิดปิดสัญญาณโทรศัพท์หมดเลยท่าน หามันหายังไงก็บ่เจอ จี พี เอส ก็จับบ่ได้
เดี๋ยวมีสัญญาณเหรอ
<laughs> อันนู้นครับอ่าศิวะสิแก้วกับอุทยานมัดสวนของเราครับผมกำลังลงสระครับผมเอ้ยไหนปลาคอเอามาต้มเลยท่าน
ที่บอมาตั้ม
ไหนปลาคอเป็นยังไง
ไหน
อาจารย์มัดสวนอุทยานมัดสวนหนาวไหม
สุดยอด
หนาวไข่ไหมหนาวไข่ไหม
โหดหมด ที่นี่ก็เพลงไม่ใช่แล้ว
<laughs> หนาวไข่โอ้อุทยานมัดสวนมันเป็นหนาวไข่ยังครับผม
โดนโดนปลาดุก
ไข่หดตดหายเพิ่นว่า <laughs> ไหนท่านไหนโชว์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 นะครับท่าน
ผมลงน้ำเที่ยวนี้ไม่ตก
โชว์นะครับท่านเป็นยังไงครับท่านเออมันจะไปใส่เสียครับมือนี้
อ๋อมันอยู่ในคลองแล้ว
อร่อยอร่อยเรื่องปิ้ง
เอาเลยจริงเรื่องปิ้งย่าง
เรื่องต้ม <laughs> อร่อยจริงวะ
เราไปกินบาซ่าเหมือนกัน
ครับผมไปครับพี่น้อง
ครับไปไหน
ต้มด้วยกันครับพี่น้อง
มองไปไปโต
ให้พุ่มกับเราครับผมศิวะสีแก้วของเราครับผมถือกระสังครับผมพายนขาซีเลยครับไปครับพี่น้องเข้ากับเมื่อยแล้วครับผมมาต้มปลากินก่อนค่อยลงทรายอีกรอบหนึ่งโอ้เดือดละเดือดแล้วครับโอ้ครับเบาเฮงก็ขึ้นแล้วครับผมเพิ่นว่าเพิ่นเย็นไข่ครับผม
ก่อนก็ได้
ต้องเป็นอย่างนี้
เบาเบาเฮงเย็นไข่วะครับ
จะทำแล้วหนาวพอ
ฮะโอ้ยว่าจะเย็นไข่มันบ่คือกันนะไข่
ฮะ
ไม่เป็นไรไปลงทางนี้
ครับผมสาลือบ่หมดครับพี่น้องไอไอ
โอ้ได้หลายอยู่ปลาคนนี้
รอบหน้ารอบหน้าเข้ามาอันนี้ครับผมไอ้ยกเบิ้งยกตัวยังไงมาจากตรงยกตัวยังไงมาจากตรงเบาเฮงยกแล้วก็ตัวยังไงสุดๆเลยแล้วก็ไปยกโชว์ให้ข่อยเบิ้งอยู่บังแฮ
เอาใส่ลงจะเอาลงไงเนี่ย
โอเคนั่นเบาเฮงไปพูดเลย
เดี๋ยวพอแล้ว
ถือถือไรนอนมั้งถือไรนอนมั้งไรนอนจับจับสองมือไหมไรนอนเอาตัวใหญ่ป่ะยกชุ่มยกทุ่งทุ่งยกทุ่ง
วิทย์มา
เอ้ยเจอเจออุทยานอุทยานมาดูปลาคอใหญ่โอเคครับเดี๋ยวซื้อซื้อจับให้เสมอกันมั้ง
เอาลงโอ้จุย
เออโอเคสุดยอดสุดยอดเอาเอียงเอียงมาอีกเออเอียง ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่โอเคครับโอ้มาทาน ครับผมก็มาต้มปลาคอใหญ่กินด้วยกันนะครับผมกับไก่ ศิวะสีแก้วครับทีมงานของเราครับผมพอคั่วครับจำเป็นครับผมวันนี้ ต้มปลาคอใหญ่ครับผม นี่ดินี่ในกระสัง นี่ ต้มปลาคอใหญ่ขางซ้ายเลยครับ สุดยอดครับโอ้ยสุดยอดสุดยอด
ได้หลายได้หลาย ได้ยังเอาหมดแดง
หมดแดง
โอ้ครับโอ้โหเบาหยองเราเห็ดปลาปุ๊บเออมีโอ้โหเพิ่งขึ้นจากสาครับผมอุทยานบ้านสวน คือ
ครับ
อันไหน
ขึ้นหลังเขา
โอ้ยหอดประสาหอดค่อยเขียดจะของทำ
ค่อยเครียดค่อยเครียด
ค่อยเขียด
อะไรค่อยเครียด
อะไรค่อยเครียด
ครับผมต้มปลาคอใหญ่พี่น้องบ้านเฮาอยู่ทั้งไหนทั้งผูทั้งไกลอยู่ ไอเกาหลีเหนือโอ้ยเกาหลีเหนืออยู่ป่ะครับพี่น้องบ้านเฮา มันเป็นปิดประเทศไว้ตั้งบ่ให้
เอามา
บ้านเฮาเข้าไปบ่
โชว์หน่อย
เอาไม่อีกว่าอ๋อ
ปลาปลาปลา
ครับผมอันนี้ไอ้เบาเบาหยองครับผม
ไปดีด้วย
ครัวฮันยองครับผม
สามสี่ตัวก็ได้ครับ
เพิ่นกำลังไอ้เฮ็ดปลาครับทุบจุจุจุไม่ไม่เราไม่ถ่ายความรุนแรงครับผม
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์
เราถ่ายโพสผักไว้ก่อน
โอ้โหผักสวยเนาะ
ผักสวยครับผมนี่แหละนี่แหละจะมาต้มปลาครับ สูตรโบราณเลยนี่
บ่
บ่
แต่ใส่มดแดงก่อนนี่มันบ่เปื่อยเลยปลาโค
อืม
แข็งปกเลยเลย
อ๋อเอาตั้งไว้ข้างหม้อให้มันใจให้มันใจขึ้นในมันหน่อย
อ่าอ่า เอาเอาตั้งไว้ข้างหม้อมันไต่ขึ้นครับบ่าวเฮง
อ๋อสั่นสั่นหมอโอเคเออโอเคจัดไป
ไปไปไปพี่เราไปเล่นน้ำกัน
ไอ้หมดมดแดงเอามาจากไหนนี่
เปิดเปิดเปิด
ฮะ เอามาจะพูดนะพูดพูดเถียงหมด
หมูแดงใส่ทีหลัง
บ่บ่ บูนหมดแดงอยู่ห้างนี่ก็มี
เปิดเปิดเปิดบ้าง
ไหน
วันนี้
ครับบ่าวยองเฮาผมบ่าวยองเฮา
อย่าไปรอช้าเอาไฟไหน
ครับอีสานบ้านเฮาครับผมพี่น้องบ้านเฮาเอ้ย
ตกเป็นตกเป็นตัวเลยเนาะโอ้สุดยอดเลย
มื้อนี้ทีมงานเฮาก็มาครับผม
ว้าว
ฟังออกก่อน
ยอดเลย
สุดยอด
ต้มปลาคอใหญ่ครับโอ้ ใส่เหล้าขาวน้ำบ่นี่มีบ่เหล้าขาวนี่
หมดละ
ครับ ใส่
โอ้
อุ้ยโทษโทษ
ชนไม้ ชนไม้
ครับผมเดี๋ยวดึงออกดึงเขาอยู่
เดี๋ยวดึงลงคือเราอยู่ครับ
ครับโอ้ยโอ้ยอุทยานโป๊ะ
เสร็จแล้วครับ
เฮ้ ย
เสร็จแล้วครับ
เซ็นเซอร์หน่อยเซ็นเซอร์หน่อยไหนเซ็นเซอร์หน่อยสิเซ็นเซอร์หัวนมหน่อยสิอืม
เอ้ยเอ้ยอ่ะ
อืมอืมอืมโอ้คุณพ่อครับมาขโมยผักคุณพ่อ
ท่านอย่าเล่นต่อหน้าพ่อสิ
บ่าวเฮงมาขโมย
อย่าเล่นอย่างนี้ต่อหน้าพ่อเห็นไหม
ฮะ
เพ่พ่อคิดไปใหญ่แล้ว
บ่าวเฮงมาขโมยผักคุณพ่อเลย
โอ้ยไอ้พักนี้เด้อครับจะไปใส่ต้มปลา
พอนั่งเกาหัวเลย สองคนนี่อะไรของมันเนี่ย
พักกระถิ่นผู้สวนพอเพียงของเรานะ
บ่าวเฮงครับบ่าวเฮงของเราครับ เอาไอ้ตัวนี้ใส่ใส่ต้มปลาแสบบ่ครับบ่าวเฮงเฮา
แซ่บครับผักซีลาว
เป็นผักซีลาวเนาะ
ครับ
โอ้ย ถ้าบ่ใส่ผงชูรสดิ
แซ่บเพื่อกัน
รสดี
แซ่บเพื่อกัน
เกลือ
แซ่บเพื่อกัน
บอกโอ้ยสูตรใดนี่
มันก็ต้องใส่คือเนาะบ่ใส่แซ่บดีเอาล่ะมันจะพูดกินเข้มกินเผ็ดกินหยังเนาะ
<laughs> โอเคครับบ่าวเฮงสุดยอดเลยเจ้านี่ ครับผมโอ้ยนี่ผักเพิ่น ผักพอครับผม อยู่สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อมันเราแบบใส่แบบธรรมชาติแล้วพอใส่ใส่เคมีเลยเห็นบ่
เคมี
ถึงแม่งกูดหมดเลย ครับผมก็ยังเหลือผักซี่เฮาเนาะผักซี่เฮายังสดใสอยู่แม่งบ่กินเลย
บ่ได้เอาน้ำ
สีเหล้าต้มใส่ปลาคอครับ หอมหมอโอ้ยหอมหอมฟักฟักผักซี่ฝรั่งบ่นี่
สิบ่ทำไปเรื่อย
บอกคืออยู่บ้านเฮาผักซี่ฝรั่งแสดงว่าเฮาได้พันธุ์มาจากเขาบ่
เมียน
ผักหอมหมอตัวบ้านเฮา
หอมหอหอมปีนี่แหละ
หอมปีเนาะ
เออ มันมีน้ำตัวหรอ
ครับผมมีผักทุกอย่างครับผมอยู่สวนครับผม ได้ได้มดแดงอ่ะเนาะบ่ต้องเอาบักเขือเทศหรอกเนาะ
บ่บ่บ่ใส่
โอเคครับบ่เฮงเก็บ
ใส่พิสูจน์เลยบ่แม่นบ่แม่นเล่า
พิสูจน์เล่นบ่
แต่มันต้มยำใส่มะเขือเทศอยู่
โอเคครับ
เต็มตบปานแกงง่ายบัดนั้นแกงเล่า
ไปไปไปเดี๋ยวค่อยยางไปก่อนเด้อ
ครับครับ โอ้ยแกงเรากินได้โตเห็นว่ากระดาษมัน
โอ้ยมีเหล้าอยู่บ่งานนี้บ่มีเหล้า
โอ้ยกินไอ้น้ำปลาไหนเนี่ย
น้ำปะนะน้ำปะนะ
ไอ้น้ำปลาไหนเนี่ย
ครับผมเบาเฮงเขาก็มาตุดผักตุดหยังกัน
พุทพัก
ต้มปลากันไอ้ หอมไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม
เหนื่อย
เดี๋ยวผมกลับมาผมสิเหลือถ้วยไอ้เบายังเปิดเบิ่ง
เดี๋ยว
หอมแล้วซิมังหันมันแสบดีไหม
แซ่บหรอ
ใส่หมูแดงยัง
อ่าแสบแสบแสบ
ยัง
ใส่หมูแดงเลยเชื่อนี่
เออ
เดี๋ยวอีกจักหน่อยก่อน
อ่าแสบแสบเอ้ยต้มปลาคอใหญ่ โอเค โอ้ย
สดๆจากสวนเลย
ต้มปลาคอใหญ่ครับ
ไม่ไม่ต้อง
ใส่เอาใส่
ไม่ต้องล้างมัน ไอ้ที่อยู่แล้วนะ
หมดแดงลงเหรอเด้
หมดแดงลงเลยครับหมดแดงลงครับผม
คนมาทันได้กินกับหมดแดง
เดี๋ยวเฮาล่ออย่างเดียวครับผมล่อทีเดียวเลยคือล่อ
ข้าวคั่วใช่ไหม
เฮาถาครับผมถานั่งกินด้วยกันครับ
ยังคนมาทันกินหมดลงกิน
โอเคถากินด้วยกันครับพี่น้องบ้านเฮาทุกผู้ทุกคน
ไม่ผมจะว่าสิล่องตุ่มปลาเดี๋ยว
บ่าวหยองครับผมใส่มดแดงลงไป
ไปเอามดแดงมาตั้งไว้ข้างมันมาให้หมดมดแดง
โอ้ยครับผมอย่างปลาคอใหญ่ครับ
เตรียมตัวเดินทางแล้วกินข้าว
เด้อครับพี่น้องบ้านเฮา กินปลาคอ กับปลาปลาปลานิ่นครับผมอย่างด้วยกันครับ
ครับ
ต้มปลาเฮา
ครับข้าวพร้อมนะครับ
กินข้าวเลยไหมครับโอ้ยแชมป์มาสวน
โอ้ ร้อนก็ไม่บอกผม
โอ้ยผมว่าจะแกล้งซะหน่อย ท่านดันไปจับก่อน
ข้าวร้อนๆ
ข้าวร้อน
ทำไมเราไม่หุงหม้อนี้
ห้องนะ
น่าเสียดายนะหุงหม้อดำแจ่มมาก
โอเคครับโอ้โห ต้องชิมก่อนแล้วครับผม ขอบคุณนะครับที่เหลือไอ เหลือปลาไว้ให้ชิมนะครับ เหลือปลาไว้ให้ชิมครับผม แล้วก็จัดเลยครับผม
อันนี้ไม่มีหนู
อือหือ อืมอร่อยครับ สุดยอดสุดยอด
เห็นตัวดามเลย
ครับมาด้วยครับพี่น้องบ้านเฮาทุกผู้ทุกคน อยู่ไสกะคิดฮอดกะมากินนะครับผมชีวิตอีสานบ้านเฮาครับผม
ว่าจะจอดกินข้าว กลัวช้า
อีสานบ้านเฮาครับผม
มันเย็นแล้วไง เลยไม่กล้าโจดกินข้าวนี่แหละ
เป็นอีสานบ้านเฮาครับผมอีสานบ้านทุ่งเฮาครับผม
ตัวพี่เกโร เออเออกันเอาเอา
อ่าอยู่สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผมไอทีมงานศิวะสีแก้วแล้วก็อุทยานบ้านสวนของเฮาครับผมอ่าบ่าวหยองบ่าวเฮงครับผม
เออ เอาสิวะ อร่อยนะท่านนะ ชิมดูนะ สุดยอดเลย
มามาครับผมกินข้าวด้วยกันครับผมมันสีประท่านเขาผมว่างกล่องกันเลยครับ ครับผมวันนี้ขอสวัสดีครับผม
ติดตามผมด้วยนะ
อย่าลืมติดตามผมเลยนะ
ครับ
เคยเห็นแล้วมั้ง
อร่อยเยอะเลยเยอะ ไม่เคยเห็น
นะอุทยานบ้านสวน สามสี่ช่องมา
จับจับเลย ข้าวข้าว
ครับผมโอ้ยครับผมมาด้วยครับพี่น้อง
ว้าว
เอาท่านไม่เขาครับครับ
ปลาคอใหญ่มา
มามาครับมาผม
ครับ
แล้วครับผม
ท่านอะไร นั่งดีๆนั่งเลยนั่งกับพื้นเลยเอาข้าวผมเลยผมแบบ
ปลาคอใหญ่ครับผมปลาคอใหญ่
โอ้ใส่จังสี่เลยนะ
เออธรรมศาสตร์นี่แหละกินมัน
แรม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  ว้าว มาด้วยครับ
ครับอย่าลืมมากินต้มปลาคอใหญ่แล้วก็
เอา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 กินนะครับ
ย่างปลาคอเผาเกลือ
อ่าเลย
เออนี่สุดยอด
ปลานิ่นเฮ้าด้วยครับพี่น้องมาเฮ้าโอเคครับ
แซ่บแซ่บ
แดงด้วย อืมเดี๋ยวจับจับ
เสียบไรเสียบไร
ต้องเอามือจับมือจับ
โอ้จานของพี่เฮงสุดยอดเลย
ไม่มีใครเปิดซิงใช่ไหมเนี่ย
อืม
อืม
พี่พี่เปิดเลย
อืม
แซ่บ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 
โอ้ย ผมรู้แล้วว่าหยองถามเปิดสิ่งนี้คืออะไร
นี่แหละ อยู่ทางไกลต่างประเทศก็ไม่ได้ครับเด้อ
โอ้โห
เออ
ว้า
ว้า
ของของอร่อย
ใครเป็นปอบ
โอ้โห
เร็วเร็วเกิน
มืออะไร มืออะไร
ฮะไม่เอาฮะไม่เอาไม่สุกไม่สุกไม่เอาไม่เอา
ได้
ไม่เอาไม่เอา
น้ำตก
เฮ้ยอันนี้แหละอร่อย
ผมชอบนะถ้าย่างไม่สุกอย่างนี้ดีแล้ว
นี่แหละอร่อย
อันนี้แบบนี้อร่อย
ครับผมมานำกันนะครับพี่น้องบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาครับผม
อร่อย มา น้ำตกความอร่อย
ชีวิตที่หาไม่ครับผมหาไม่เจอเพราะผมอยู่ทุ่งนาครับ
ฮะทำอะไร สุดยอดเลยครับ
มาฐาน